สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ อากาศทั้งฝน ทั้งร้อน แบบนี้ เพื่อนๆปลูกชวนชมแล้ว มีโรค มีรา มีรากเน่าไหมคะเพื่อนๆ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับชวนชมของยายมะนาว ต้นใหญ่ๆอีกหนึ่งต้นค่ะ วันนี้ชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์ หรือมีชื่อไทยๆเขาเรียกว่าแดงอุดมทรัพย์ค่ะ เพื่อนๆสวยไหมคะ ต้นนี้ชื่อแดงอุดมทรัพย์นะคะเพื่อนๆ ใครมีไหมคะ มีดอกแบบนี้ไหมคะ มีเหมือนเหมือนของยายมะนาวไหมคะ แดงอุดมทรัพย์นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็คือ ชวนชมกำลังจะออกดอกค่ะเพื่อนๆ ทั้งร้อน ทั้งฝนนะคะ ต้นไม้ของเรา ออกดอกก็แบบ ยากนะคะเพื่อนๆ ยากกับการดูแลด้วยนะคะเพื่อนๆ บางที เพื่อนๆหลายคนก็ อยากจะให้ชวนชมของแต่ละต้นแต่ละ โขดของตัวเองติดดอกออกดอกนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นะคะเพื่อนๆ หรือว่า เพื่อนๆเรียกแบบไหนก็ไม่รู้นะ แต่ยายมะนาว หรือว่ามันคล้ายๆกันแต่นี้จะเป็นดอกที่แก่แก่แล้วนะคะ พร้อมที่จะให้ฝักนะคะ แดงอุดมทรัพย์นี่ค่ะ ยายมะนาวจะเพาะเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ถามยายมะนาวได้นะคะ ตัวนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ แต่เรียกอีกหนึ่ง ภาษาไทยบ้านเราก็ก็คือชื่อเป็นสิริมงคลหน่อยนะคะเพื่อนๆก็คือ อ่าแดงอุดมทรัพย์นะคะ เป็นต้นใหญ่ค่ะ สายพันธุ์ฮอลแลนด์ส่วนมากจะเป็นต้นใหญ่และสูงนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานๆก็จะเป็นต้นใหญ่และสูงอ่าส่วนโขดก็ ธรรมดานะคะ จะเป็นโขดฝังฝังลึกก็ได้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม กำลังแตกแตกตรงนี้ออกมาค่ะ แตกยอดออกมานะคะ แตกยอดยายมะนาวจะให้เขาแตกลำต้นออกมาอย่างนี้ การปลูกชวนชมนะคะเพื่อนๆก็มีหลายหลายวิธีการปลูก จะปลูกแบบ ใส่พื้นดินธรรมดาก็ได้นะคะ แดงอุดมทรัพย์นี่ก็คือปลูกง่าย สายพันธุ์นี้จะปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆเราปลูกใส่กับอ่าพื้น ดินธรรมดาไม่ใส่กระถางก็ได้นะคะ แบบใส่ดินธรรมดาไม่ใส่กระถางก็ได้ยายมะนาวจะปลูกต้นแดงอุดมทรัพย์นี่ค่ะ เห็นไหม จะใช้กาบมะพร้าวแบบไม่สับนะคะ ยายมะนาวจะใช้กาบมะพร้าวแบบไม่สับกลบข้างบนเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะมีต้นหญ้าต้นอะไรเนี่ยขึ้นมานะคะ เขาจะเป็นอ่าชวนชมที่ปลูกง่ายมากๆค่ะ เนาะเป็นชวนชมที่ปลูกง่ายมากๆโขดเขาจะใหญ่มากนะคะ ข้างล่างเนาะแต่ยายมะนาวไม่เปลี่ยนกระถางให้นะคะ เพราะว่าชวนชมชวนชมสายพันธุ์นี้ จะให้โขดของเขาฝังลึกอยู่ในดิน ก็ไม่มีปัญหา ถ้าน้ำไม่ขัง ถ้าเขาระบายน้ำได้ ง่ายๆก็คือกระถางระบายน้ำได้ไหม ตรงรู รูระบายน้ำได้ดีไหม การปลูกอยากปลูกใส่กับพื้นดินธรรมดาก็ปลูกได้ แต่พื้นดินตรงที่เราปลูกจะเป็นน้ำขังไหม จะเป็นดินที่ขังไหมนะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถปลูกได้ค่ะ แดงอุดมทรัพย์ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ เพื่อนๆ จะออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ เห็นไหมคะ ช่อดอกดก ขั้วดอกแต่ละขั้วนะคะ หกถึงเจ็ดดอกนะคะ หกถึงเจ็ดดอกนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเริ่มออกดอก การปลูกชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์ หรือว่าเรียกชื่อภาษาไทยอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อเป็นสิริมงคลมากๆค่ะ แดงอุดมทรัพย์นะคะ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าต้นนี้ เพื่อนๆจะเรียกชื่อ เช่นเดียวกับยายมะนาวหรือเปล่า แต่ยายมะนาวเรียกแดงอุดมทรัพย์นะคะ เพื่อนๆ ปลูกง่ายมากก็คือชวนชมชั้นนี่แหละค่ะ ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือยายมะนาว ต้นนี้ปลูกไว้ตรงบันไดขึ้นบ้านนะคะ เพื่อนๆ ก็วางนี่ค่ะ วางอยู่ตรงพื้นซีเมนต์นะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ไม่ได้อ่าวางอยู่กับพื้นดินนะคะ เพื่อนๆ เขาก็สามารถระบายน้ำได้ ดีมากๆ จะเป็นต้นแม่พันธุ์ของยายมะนาวนะคะ เพราะว่ายายมะนาวปล่อยให้ออกฝักนี่ค่ะ ปล่อยให้ออกฝักแล้วยายมะนาวก็จะเอาเมล็ดเขาไปเพาะนะคะ เพื่อนๆ จะเอาเมล็ดเขาไปเพาะเลี้ยงนะคะ ให้แตกแตกอ่าต้นออกมาแตกงอกเป็นต้นออกมาแล้วก็ยายมะนาวก็จะนำต้นของเขาที่งอกออกมาไปอ่าไปทำอ่าตั้งแท่นนะคะ ไปต่อยอดไปทำต้นต่อยอด หรือไม่ก็ปลูกไว้ให้เขาออกดอกเองนะคะเพื่อนๆชวนชมเราสามารถเราสามารถอ่าปลูกได้หลายวิธีแล้วก็อ่าชำยอดก็ได้ชำกิ่งก็ได้ ปลูกแบบเม็ดก็ได้นะคะ พอปลูกแล้วโตขึ้นเราได้อ่าต้นของเขามาหรือว่าได้เง่าของเขามา เราก็สามารถเอาชวนชมอ่าของเราเนี่ยมาตั้งแท่นหรือว่าอ่าต่อยอดได้นะคะเพื่อนๆ การการที่เราอยากได้สีอื่นๆสีต่างๆนะคะ มารวมกันอยู่ในต้นเดียวกัน เราก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆเนาะชวนชมเป็นพืชที่อ่าถ้าเราเลี้ยงถ้าเราปลูกเข้าใจแล้วก็จะเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ก็มีแดงอุดมทรัพย์แล้วก็ม่วงมงคลค่ะอ่ายายมะนาวจะพาไปดูม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงมงคลค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเรียกเหมือนเหมือนยายมะนาวเรียกหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ยายมะนาวเรียกชื่อว่าม่วงมงคลนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเรียกอะไรนะคะ ดอกดกมากๆเห็นไหมคะ ดอกดกมากมากค่ะ ดอกดกมากๆอ่ามีความสุขค่ะที่ได้อยู่กับชวนชมเนาะการเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายๆค่ะเห็นไหมใส่กระถางโดยที่ว่าโขดของเขาฝังลึกได้นะคะยายมะนาวก็ วางนี่ค่ะกาบมะพร้าวนะคะกะลามะพร้าวกาบมะพร้าวไม่ได้สับนะคะก็จะวางแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็จะวางแบบนี้เลยตัวนี้เรียกอ่า อ่าม่วงมงคลนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แดงอุดมทรัพย์แล้วก็ม่วงมงคลนะคะวันนี้ยายมะนาวให้ดูกำลังออกดอกตรึมเลยค่ะต้นไม้ต้นชวนชมนะคะถ้าเราเลี้ยงถูกวิธีอ่าเขาก็สามารถนำดอกให้เราอ่าส่วนอ่า เพื่อนๆบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมยายมะนาวเลี้ยง อ่าชวนชมทำไมอ่า โขดไม่สวยเง่าไม่สวย ยายมะนาวชอบเลี้ยงให้ออกดอกนะคะเพื่อนๆ ยายมะนาวชอบเลี้ยงให้ออกดอกการที่จะให้ออกดอกเราก็ต้องดูแลนะคะเพื่อนๆดูแลดินให้โปร่งนะคะในหน้านี้ก็ดินให้โปร่งก้นกระถางอย่าชื้นแฉะนะคะเพื่อนๆ ระวังรากชวนชมจะเน่าก็คือ อย่าให้น้ำขังนะคะช่วงหน้าฝนอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอค่ะไม่ต้องอาทิตย์ละสองครั้งนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งคือให้น้ำนะคะไม่ต้องอาทิตย์ละสองครั้งรอดูว่ากระถางแห้งนะคะเราค่อยให้น้ำนะคะเพื่อนๆเนาะในช่วงระยะที่เขากำลังจะออกดอกเนี่ยเราก็สังเกตดูดีนะคะถ้ามีใบเหลืองนะคะถ้ามีใบเหลืองใบด่างนะคะเพื่อนๆก็สามารถเด็ดทิ้งได้เลยอย่าปล่อยไว้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าปล่อยไว้แล้วชวนชมของเราจะเกิดอ่า อ่าจะเป็นเชื้อรานะคะจะเกิดเชื้อราแล้วก็จะลามนะคะเพื่อนๆแล้วก็สามารถเด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ดอกดกมากๆค่ะเลี้ยงง่ายๆนะคะด้วยใบกัมปูปลูกด้วยดินใบกัมปูดินที่โปร่งนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูอ่าม่วง อ่าม่วงอ่าม่วงมงคลแล้วก็แดงอุดมทรัพย์นะคะก็คือแดงอุดมทรัพย์เป็นต้นแรกไปแล้วนะคะเพื่อนๆอ่าอ่าชวนชมประเภทนี้จะเป็นต้นใหญ่ต้นสูงนะคะ ลำต้นจะสูงนะคะยายมะนาวให้เป็นลำต้นสูงๆต้นใหญ่ๆนะคะสูงๆนะคะต้นนี้สูงประมาณเมตรยี่สิบได้ค่ะ เมตรยี่สิบได้นะคะต้นนี้สูงประมาณเมตรยี่สิบความกว้างก็ประมาณแปดสิบนะคะ นี่ค่ะกิ่งเขาจะสาขากิ่งเล็กกิ่งน้อยเขาจะยิบย่อยออกไปนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะก็คือความสุขของเราที่ได้เห็นต้นไม้ของเราเติบโตและออกดอกออกใบออกดอกตรึมๆแบบนี้นะคะวิธีปลูกวิธีเลี้ยงง่ายๆค่ะดูแลเบื้องต้นเหมือนยายมะนาวพูดนะคะก็คือดินใบกัมปูนะคะดินใบกัมปูรดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง รอรอดูว่าถ้าฝนอ่าถ้าฝนมาเราก็ไม่ต้องรดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ดูว่าถ้ามีใบเหลืองใบด่างให้เด็ดทิ้งไปเลยนะคะเพื่อนๆปลูกง่ายๆค่ะทุกๆช่วงถ้าเราใส่ใจถ้าเราดูแลต้นไม้ของเราก็สามารถที่จะแทงดอกตอกแตกแตกดอกออกมาตรึมๆให้เราได้ชื่นชมแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆความสุขเล็กน้อยของคนรักต้นไม้ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ การที่เราปลูกต้นไม้เราก็รักต้นไม้นะคะ ถ้ารู้วิธีปลูกปลูกยังไง ก็ต้องออกดอกให้เราได้เชยชมค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขกับต้นไม้ของทุกๆคนค่ะ